เอา มีบาด
อุ้ยพี่น้อง
มีบาดนี่
<laughs> พี่น้องเป็นฝูง มีแต่ปลาอีแปงอุ้ยแต่ว่าปลานี่ก็งามงามนี่ปลาอีหยังนี่ ปลาอีหยังนี่คืองามแท้นี่
ปลาขาวหน้า
ปลาขาวหน้าพี่น้องงามงาม แต่ว่าปลาอีแปงจากภาคเลย ให้ทีมงานตักไปก่อนโอ้ปลาขาวหน้า 3-4 ตัวเลยเว้ย ขอเอาโหลดทายอย่างเดียวครับ ให้ทีมงานตักซะพี่น้อง โอ้แห่10 ตัวเลยพี่น้อง มาสิง่ายแล้วมาทันทีพี่น้องบ่ได้ง่ายงานดอกวันนี้ มันยานเท่านี้จากมันเด้ป่ะ หลายเติบอยู่พี่น้อง
มึงหันถุงขาดโอ้ยปลาออกเบิด เพิ่งสังเกตถุงขาด
สลับกันกับถุงใหญ่วะ โอเคพี่น้องเอา ดีครับพี่น้องคลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะน้ำลงถ้าสิได้บ่ได้ น้ำลง อุปกรณ์เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวตัก ปลา สะดุ้ง2 เส้น2 เส้น2 เส้นหา2 เส้นครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอันขานี่เนาะ8 ศอกคือเก่าเนาะแม่นบ่แม่นบ่8 ศอกครับพี่น้อง จักสิอยู่โดนบ่เด้อครับรอบนี้ คันได้ก็โดนเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ได้ก็ข้าวหนึ่ง โอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่อันนี้กับทีมงานถ้าเบิ่งตอนยกเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ แต่เบิ่งตอนยกเลยครับ เดี๋ยวใส่กับทีมงานก่อน
ใช่กระบอกดิ
<laughs> ถ่ายแล้วสิค่ำแล้วพี่น้อง <laughs> มึงเด้อสิได้บ่ได้ สิค่ำแล้วเด้นี่ เอารุ่นกันพี่น้องบาทแรกแฮะอุ้ยนั่นได้อยู่
อิหยังล่ะ นั่น
ได้อยู่อุ้ยคือหลายตัวอยู่ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
3 ตัวปลาบักหน้าล้วนๆเลย
อุ้ยซุปมาจากข้างนอกทุกอันเลยอะ
ปลาบักหน้าเหรอ พี่น้องมีแต่ปลาบักหน้า
เอาเฮ็ดกันนะ
อีกอันนึงอยู่ใส่สัน
ฝุ่นอยู่ทางฝุ่น เอา
อ้าวหลุดจ่อยพี่น้อง เฮ็ดจังไดวะพูนตัวหนึ่งพี่น้องอยู่เทิงๆพูนโอ้ยหลุดอีกแล้ว ปล่อยไปพี่น้อง เฮาบ่อยากได้ปลาน้อยบ่ได้
เด้ คุยเลย
เอาปลาจอกเฮา โอ้เขาอยู่พี่น้องบาดแดกก็ได้โอเค เฮาลุ้นพี่น้อง เขาอีกบ่เที่ยวนี้
เอา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ปลาหางแดงพี่โอ้ยแต่ว่าหลุดเบิดเลย
เบิดว่า
อุ้ยพี่น้องเห็นบ่เขาหลายอยู่ดิ อุ่นทีมงานเอาละตัวนึง ปลาบักหน้านอกนั้นอุ้ยแต่เกาหางแดงคือว่าเขาปานนี้ มีแต่ปลาอีแปงเลยแล้วก็เนาะ เอ้าหลุดอีกแล้วตัวนึง
น้ำมันบกแล้ว
ก็เลยมีหางแดงอ่ะบ่
ปลาใหญ่มันลงเบิด
เขาดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยคูซะส่วนหลาย
เนี่ยตัวน้อย
โอเค เข้าอีกป่ะ ฟ้าวพี่น้อง
ตาย
นี่มันยกเร็วโหดป่ะวะ อาจสิแม่นเด้อพี่น้อง แล้วตอนเลาะซาวนี่สิทิมไว้โดนๆจักหน่อย เอารุ่นพี่น้องเขาบ่น้อสาวนี่ เขาเป็นกลุ่มใช่ไหม เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปลาบักหน้าใหญ่บ่ใหญ่ปานใดดอกวะ
บ่ใหญ่
<laughs> เอาใหญ่ๆไปก่อน บ่ให้มันคือจักหน่อย
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง ปลาบักหน้าหน่อยพ่อปิ้งแซ่บๆนี่ล่ะ
มันบ่อนมาอยู่เดะ
ปลาสูตรอะไรมันหรือเปล่า
แต่ว่าบ่อนไปอยู่หม้องหั้น
เอาลงไปบ่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อุ้ยสิค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่น
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นนั่น นั่น
ไปแป้ง
นั่น
สามตัวโอ้ย
เดี๋ยว
ตัวนั้นมันอยู่ข้างนอกเฮียจ้อย ปลาบักหน้าเฮียจ้อยพี่น้อง มันอยู่นอกสะดุ้งหัวซุบมาจากข้างนอก แสดงว่าว่างสะดุ้งทับหัวมันมั้ง ไอ้สามตัวอยู่พี่น้อง โอเคมัน แต่ว่าน้ำนี่ละน้ำจังซี่ละแต่ว่าขาสะดุ้งคือสั่นแหว่งๆสั่น ปลาเป็นตะโดดออกนี่เนาะ นั่นอีหลีวะ
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> หั่น แต่ว่าน้ำแห้งแต่ว่าก็เสี่ยงแต่ว่าก็ได้เด้อพี่น้อง ปลายังปลาบักหน้า ปลาบักหน้าหนึ่งตัว เสี่ยงคันมันได้ก็เป็นแต่ยกเด้เนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าขาสะดุ้งหักมันเป็นแนวเด้ โอเคไปต่อพี่น้องเฮา
บ่มีฝนเนาะ อ้อ
อุ้ย
อุ๊ย
ปลาบ่แล่นเลย บ่ตัวนึงมันโดดอยู่นี่แหมปลายังงั้นปลายังงั้นโอ้ยเฮียนี่ยาว
โอ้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 
ปลายังงั้น
โอ้โอ้
ปลายังวะ
ปลาขาวนา
ปลาขาวหน้าเฮ้ยพี่น้องงามๆ <laughs> ตัวเดียวบ่เขาเป็นฝูงเลยเนาะ ตัวมันโดดจุบบังหันบ่เข้าซั่นบ่
บ่คือหมู่บ้านเลย
ติ่งดูบ่เนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยติ่งเด้ล่ะ บ่เข้ามาเป็นฝูงให้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย สุดๆ เว้ย <laughs> ฟ้าวพี่น้องเอ้
บ่มีบ่มี
ย ติ่งดูบ่วะ แล้วสิค่ำก่อน เนาะลุ้นพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ตัวหนึ่งอุ้ยปลายังอะนะ
ปลาสร้อย
เออเดี๋ยวปลาสอยเอาปลาสอยมันคือสิได้เข้าตัวเดียววะปลาสอยมันเป็นกลุ่มเด้
บาลาโต ง่ายกันนะ
ยับขึ้นมาเทิงๆอีกจักหน่อยพี่น้อง
เอาก็ตื่นแบบนี้
ตื่นมันสิเข้าอยู่บ่
จักเลยบ่รู้ ถือไอ้นั่นเนาะ
เป็นตาเข้าบ่พี่น้อง ปลาสูตรไปใส่ฮึ
เอา
พูนพูน
โอ้ยออกเบิด
อุ้ยออกเบิดเอาตัวนี้ให้มันได้กันนะ เอานี่แม่ทั้งหัวนี่แม่คว้าเอามีกับหลุด
โอ้ยเอา
หลุดมือ โอ้พี่น้อง3ตัว4ตัวหลุดเบิดเลย นี่แต่ปลาบักหน้าพร้อมเลยพี่น้อง โอ้ยมาเฮายังเนาะ คันบ่ถือก็สิย้ายเด้อพี่น้องเอาจักบาท2บาท
เอามีบาท
อุ้ยพี่น้อง
มีบาทนี่
<laughs> พี่น้องเป็นฝูงมีแต่ปลาอีแปงอุ้ยแต่ว่าปลานี่ก็งามๆนี่ปลาอีหยังนี่ ปลาอีหยังนี่คืองามแท้นี่
ปลาขาวหน้า
ปลาขาวหน้าพี่น้องงามๆแต่ว่าปลาอีแปงจากภาคเลย ให้ทีมงานตักไปก่อนโอ้ปลาขาวหน้า 3-4 ตัวเลยเว้ย ขอเอาโหลดถ่ายอย่างเดียวครับ ให้ทีมงานตักซะพี่น้อง โอ้แห่10ตัวเลยพี่น้อง มาสิย้ายแล้วมาทันทีพี่น้องบ่ได้ย้ายง่ายดอกวันนี้ มันย่านเฮานี่จากมันเด้ป่ะ หลายเติบอยู่พี่น้อง
มันหันถุงขาดโอ้ยปลาออกเบิด เพิ่งสังเกตถุงขาด
สลับกันกับถุงใหญ่วะ โอเคพี่น้องเอา เขาเป็นฝูงเลยพี่น้องมัน ถ้าเบิ่งเที่ยวนี้สิเขาบ่
โอ้มี
โอ้ บ่เขาเลยยกเลี้ยวผลมั่งเนาะ เอาสิทีมไปโดนๆจักหน่อยแล้วพี่น้อง เขาบ่เท่านี้ ยุบยับยุบยับไป อุ้ยอุ้ย อุ้ยถือว่าโอเคอยู่ ปลาอีแปง ปลาเขา
ปลาอีแปงหลายหลาย
ปลาเขาหน้า ปลาเขาท่าตัวงามๆเนาะปลาเขาหน้า สี่ตัวพี่น้องขาวหน้าสองอีแปงสอง
<laughs> จะแม่นว่าบ่เห็นถุงเนาะ
ปลาใส่บทบาทดี
บ่สิออกเมียเรือน
<laughs>
ปลาไปใส่เบิด
เอาพี่น้องว่าเขาสองเทียสามเทียนี่เห็นไหมวะ
อุ๊ย
ดี
อุ๊ย
อุ้ยไม่หยัง มันต้องขาดเรื่องสันนะ มันบ้วยบนนึงเว้ย
บ้า
อีหลีมันต้องมีสะดุ้งขาดอะไรอยู่แถวนั้น
บ่ได้ขามตัวน้อย
บ่มันบ้วยบนนึงแมวหันแม เอาสะดุ้งมาเบิ่งกันนะคือจังไดวะ
บ่บ่มีดอก มีบ่มี ตามันอาจจะรูด
ทำไมมันอยู่ข้างล่างบ่ป่านะ
จากอาจจะแม่นตัวบ่ใหญ่เนาะ
ก็ยังว่ามันบ้วยบ่แง่งหนึ่งนะ รุ่นนั้นต้องสะดุ้งขาดแล้ว เป็นแต่เขาบอกอุ้ยมืดแล้วเด้บ่นี่ พี่น้องมืดแล้วเด้ จักสิถ่ายได้โดนส่ำใดเด้อนี่
นั่น
ดี เอาแม่เอาแม่เอาตากระเท้าเอาแม่เอานั่นๆเฮีย
เอา
ไปยังแล้วนั่น ปลาขาวหน้า
เอาเอา อ่ะอีกบาทหนึ่ง จั่งสิย้าย
ปลาอีหยังได้บ่หั่นปลาขาวหน้าบ่
คราวหน้า
ได้ตัวนึงพี่น้องบ่เขาเป็นฝูง
มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง
ว่าเขาเป็นฝูงเลยเนาะ
ปลามันลงแล้ว
เป็นตะเขาอยู่ว่าสั่นทีมงานว่าเบิ่งกันดู ปลาอีหยัง
โอ้ยมันเลยไปแล้ว มันบ่อนมา
เป็นฝูงเลยบ่
เออ
เดี๋ยวมันก็มาใหม่ ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เอาทีมงานส่งสัญญาณมา <laughs> จะเขาว่าเขาพี่น้องเบิ่งรุ่น สวัสดี
บ่มี
ฮ่าบ่มี
ย้ายหม้องซะ
ง่ายเลยพี่น้องไป ลงไปทางล่างจังหน่อยพี่น้อง ที่ค่ำแล้วได้บัดนี้ย้ายเป็นที่สุดท้ายแล้ว โอเคพี่น้องถ้าเบิ่งตอนยกเลยครับบัดนี้ ลงมาทางหลุมจักหน่อย
ประสูติ
หาเที่ยได้
ประสูตินี่เมื่อกี้นี้เอา
ปลาน้อยเต็มเลย
โอ้ยบ่อนเบิด
ปลาน้อยดินั่นล่ะซุ่มปลาสูตรไล่ ปลาสูตรไล่มากพี่น้อง แท้ๆมีแต่ตัวน้อยๆ
นี่ไผมาตึกแหแสดงว่า
ดีแล้วจะมีคนกวน
แสดงว่าบ่
ย้ายมาทั้งๆอีกแล้วพี่น้อง จะใช่บ่ได้
โอ้ยนั่น
เด
นั่น
เด
พี่น้อง
อีแปงอีแปงซีเลย
นั่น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 
อีแปงซีเลย เอาลงมาให้หมด3ตัวหนึ่งโอ้ไปอีแปงหลายเนาะ นี่แต่อีแปงเขาเลยพี่น้อง
คืออยู่บ่แม่นโอ้
น่าสิมาเต้นโดนเนาะหม่องนี้เนาะเป็นตะคือทำเลดีเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปอีแปง เข้าอีกว่าเที่ยวนี้ ปลาขาวหน้าเนี่ยนะ
บ่มี
เฮ้ย
บ่มี
บ่เข้าฟ้าวพี่น้อง ยกเลี้ยวผลบ่
บ่แม่นเร็วดอก ถ้ามันแล่นผ่านก็ได้ แต่บ่ผ่านก็บ่ได้
ปิดคลิปงามๆกันนะเนาะพี่น้อง สวย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาอีหลีวะ
เฮ้ย
ตัวหนึ่งปลาหยัง ปลาขาวหน้า
ปลาคุยล่ามไม่ใช่
ปลาขาวล่ามหรือปลาคุยล่ามหรือปลาขาวหน้า
ปลาคุยล่าม มันสิแตกต่างกัน มันสิตัวยาวๆนี่ๆๆๆหัวมันก็บ่คือกัน
มันจุ่มปุ่มก่อนบ่
นี่ปลาคุยล่ามนี่
เป็นแต่ปิ้งแซ่บเนาะ มันเป็นหนาไข่เนาะคันหนาไข่เดี๋ยวปิ้งแซ่บเลยพี่น้อง ปิ้งกินตะไคร้แล้ววะ
กินแต่ไข่ติ
เอาลองมือจะมาครับพี่น้อง จะไปคุล่ามเขาฮู้ฮู้เขาอีอุ้ยอุ้ย
โอ้โฮ อุ๊ย
ไฟแปลง3ตัวเลยพี่น้อง ไปให้ยายปิ้งให้กินเฮ้อ หน้ามามันก็ต้องมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนน้ำหลายๆบ่ได้มาถ่ายได้หลายว่าซั้น
<laughs> เทสได้ช่วงนั้นเทส
<laughs> มาน้ำเบิดแล้วมาถ่าย
พอได้อยู่เนาะพี่น้อง ปลาขาวหน่อยหรือเปล่า
ก็สิไปรู้เนาะ
ฮะ
เห็นบ่
ตัวเดียวนึง
เห็นบ่
ตัวเดียวพี่น้องคุณ
มันเลยไปแล้ว เอ้า
อ้าวปล่อยไปพี่น้องจูมบ่เห็นว่านั้น โอเคพี่น้อง ปล่อยไปมันบ่เขาเป็นฝูง เอาเขาบ่บัดนี้
อุ๊ย
เฮ้ย
<laughs>
ตกใจไปยังงั้น
บ่รู้ นี่คือปลาสร้อยแต่ว่า
เอ้ย
ปลามณีแดงจำได้แล้วมีคนตอบอยู่
แม่นอยู่บ่คือตัวใหญ่แท้
เออ ปลามณีแดงเขาเจ้าว่า
แม่นอยู่บ่มันคือตัวใหญ่แท้
เออนี่ล่ะ
ปลาแดงอันนี้เนี่ยมันบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้เด้พี่น้องแม่นบ่ เฮ้ยตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ แม่นอยู่บ่ปลามันนี่
แม่นเขาเจ้าเข้าไปตอบอยู่
อ๋อโอเค ปลามันนี่แดง พี่น้องได้บ่ได้ก็สิปิดคลิปนำอันนี้แล้วนะพี่น้องเอายกเทื่อสุดท้ายค่ำแล้วเด้พี่น้อง ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนำ
เอ้า
อ้าวตัวน้อยหลุด
บ่มีแล้ว ไป
แซเอามาเบิ่งกันนะผลงาน เอาข้างมาทางนั้นก่อน โอ้ยพี่น้องบ่ค่อยได้เดะแต่ว่าก็หลายเติบอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้บ่ได้เท่าคลิปเก่าปานใด แต่ว่าก็แล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอเค ทีมงานให้ทีมงานเก็บขาสะดุ้งก่อน โอเคครับ กะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งมาจนจบครับ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวก็สิมีคลิปอันนี้แหละครับ ให้เบิ่ง วิถีอีสานจั่งซี้ล่ะ ยกสะดุ้งแหน่เดี๋ยวถ้ามีคลิปนั่นคลิปนี้แบบ เดี๋ยวโพสต์ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เบิ่งน้ำซี ทีมงานเก็บสะดุ้งเบิ่งน้ำซีไปนำครับพี่น้อง โอ้ค่ำแล้วค่ำแล้ว โอเคครับพี่น้อง